ภาพพระสงฆ์เดินขบวนที่อยู่ในโพสต์ของทรัมป์เนี่ย เกิดขึ้นเมื่อ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญเมืองหลวงกัมพูชาเป็นการเดินจากวัดพนม นะไปอนุสาวรีย์เอกราชซึ่งอยู่กลางเมืองตรงนี้ไม่ไกลจากบ้านสมเด็จฮุนเซนเท่าไหร่นะแล้วแถวๆนั้นก็จะมีสถานทูตสหรัฐ ตัวแทนเดินไปถึงแถวๆอนุสาวรีย์ปั๊บ แล้วก็เดินต่อไปที่สถานทูตสหรัฐแล้วขึ้นอ่านแถลงการณ์ สนับสนุนจำได้ไหมว่านั้นเกิดอะไรขึ้นฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเขาเสนอชื่อทรัมป์ให้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ แล้วทรัมป์ก็ คงเพิ่งมาเห็นโพสต์เนี้ย ก็เลยเอามา repost แล้วก็ขอบคุณพระกัมพูชาที่ ที่ ที่มาขอบคุณเขาที่ยุติสงครามไทยกัมพูชาได้ นะฮะซึ่งการโพสต์ของทรัมป์เนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่ ชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังไม่ค่อยนิ่งถึงแม้ว่าเราจะทำข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วก็ตามตั้งแต่วันที่ เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาในการประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซียนะปัญหาล่าสุดมันเกิดตรงนี้ ที่บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วแต่ก่อนเป็นจังหวัดปราจีนบุรี เรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีประเด็นเพราะว่ามันมีชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งเนี่ยพยายามมารื้อลวดหนามของทหารไทยบริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองจานเนี่ย เอ่อ จะบอกว่าไงคนไม่มีประสบการณ์ร่วมพี่นาอธิบายลำบากมาก คือบ้านพี่นาอยู่อรัญญประเทศเนาะแต่ก่อนเป็นจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็ช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชาก็คือตั้งแต่ เอ่อหนึ่ง เดี๋ยวนะ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จนถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเกิดอะไรขึ้นในกัมพูชาเขมรแดงปกครองกัมพูชาหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าปรากฏว่ากองทัพเวียดนามบุกกัมพูชาแล้วก็ที่มากับกองทัพเวียดนามคือเขมรแดงแปรพัก ซึ่งนำโดยเฮงสำรินกับฮุนเซน ร่วมมือกับกองทัพเวียดนาม เข้ามาพนมเปญแล้วก็ไล่เขมรแดงออกแล้วตัวเองก็ ตั้งตัวเป็นรัฐบาลปกครองกัมพูชานะแล้วก็เปลี่ยนระบอบมาเป็นระบอบสาธารณรัฐด้วยนะตามเวียดนามซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ในตอนนั้น เฮงสำรินขึ้นเป็นประธานาธิบดีฮุนเซนเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเขมรแดง พอถูกไล่ออกมาแล้วมาอยู่ไหนก็มาอยู่แถวชายแดนจังหวัดปราจีนบุรีหรือสระแก้วในปัจจุบันนะแล้วก็บางส่วนก็เลยขึ้นไปนู่นน่ะแถวแถวสุรินทร์แถวแถวอะไรด้วยแต่เยอะเนี่ยแถวเนี้ยแถวสระแก้วเนี่ยเยอะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้ลี้ภัยเนี่ยหนีมานะเพราะว่า กองทัพเวียดนามกับเขมรเฮงสำรินนี่ก็ จับอาวุธต่อสู้กับเขมรแดงซึ่งไปจับมือกับเขมรขาวแล้วก็เขมรน้ำเงินของเจ้าศรีอนุกลายเป็นเขมรสามฝ่ายก็เกิดสงครามกลางเมือง พอสงครามกลางเมืองเกิดปั๊บคนทำไงคนก็หนี นะแล้วจำนวนมากก็หนีมาตามชายแดนไทยกัมพูชาแถวบ้านพี่นาเนี่ย แล้วก็ เอ่อมันมีค่ายผู้ลี้ภัยนะที่ ยู เอ็น เข้าไปจัดการก็คืออยู่ที่เขาอีด่างอยู่ที่ตาพระยาซึ่งห่างจากหนองจานไปพอสมควรแต่อีหนองจานเนี่ยมันเป็นจุดอะไรรู้ไหม มันเป็นจุดที่ มีคล้ายๆกับเป็นค่ายที่ไม่ได้ใหญ่โตมากมายอ่ะคือตอนที่ เขมรเอ่อถอยร่นมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วตรงหนองจานกับตรงฝั่งเขมรเนี่ยมันจะพี่นาจำได้มันจะมีคลองเล็กๆคลองหนึ่งแล้วมันจะมีไม้อ่ะพาด เพราะว่าเวลาพี่นาเข้าไปขายของในภาษีต้องต้องผ่านหนองจานเนาะแล้วก็ต้องข้ามไอ้สะพานไม้เนี่ยไปขายของในกัมพูชาแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยกัมพูชาเขาก็ข้ามมาฝั่งไทยแล้วก็มาอยู่แถวหนองจานนะ ตอนนั้นเนี่ยทหารไทยเนี่ยกองกำลังบูรพาเนี่ยก็ทำคล้ายๆเป็นค่ายผู้ลี้ภัยชั่วคราวขึ้นบางคนไม่ได้ไปอยู่ในเขาอีด่างก็มาอยู่แถวหนองจานแล้วกัมพูชาที่มาอยู่แถวเนี้ย คือ จะพูดยังไงอะ คือตอนพี่นาเด็กๆตอนนั้นสัก หกเจ็ดแปดขวบอะ ตรงเนี้ยคือที่ทำมาหากินฉัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนไทยแถวแถวชายแดนเนี่ยในอรัญเนี่ยก็รู้ว่าคนกัมพูชาที่หนีมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องการข้าวต้องการต้องการของแล้วก็ความช่วยเหลือจากนานาชาติบางทีก็เข้าไปไม่ถึงนะเราก็จะใช้วิธีไปซื้อของในตลาดนะแล้วก็ขนไปขายที่หนองจานก่อนจะเข้าหนองจานเนี่ยมันจะมีด่าน ความมั่นคงของทหารอยู่ สองสาม ด่านนะเราก็จะถูกตรวจว่าไม่เอาของผิดกฎหมายอะไรเข้าไปพอไปถึงหนองจานปั๊บเนี่ยสภาพที่พี่นาจำได้ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นบางทีก็สร้างเป็นบ้านแบบบ้านชั่วคราวอ่ะเอาพลาสติกเอาอะไรมามีไม้มีอะไรคือทำเป็นแบบที่อยู่อาศัยชั่วคราวเหมือนเหมือนค่ายผู้ลี้ภัยอ่ะเราก็จะไปเอาของไปขายเขาก็จะเดินมาซื้อมันจะมีแบบคล้ายๆเป็นที่แบบที่วางของตลาดน่ะ แล้วแถวหนองจานเนี่ยก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของชาวกัมพูชาที่เขา หนีสงครามมา ปรากฏว่า แถวนั้นเนี่ยมันเคยมีการ ทำสงครามกันด้วยนะ โนนหมากมุ่นหนองจานโคกสูงเนี่ย พี่นามีญาติอยู่เยอะมาก โคกสูงเนี่ยพี่นาไปไปบ่อยมากไปนอนที่นั่นบ่อยมากนะเพราะว่าไปเนี่ยไปขายของ แล้วก็ชาวกัมพูชาที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ก็จะอยู่สภาพอย่างที่พี่นาบอกเนี่ย แต่อันนี้ to be fair นะแถวแถวนั้นเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยก็มีคนเขมรอยู่แล้วบางบางจุดคือไม่ได้เป็นไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าญาติพี่นาบางคนเนี่ยที่เขาเคยอยู่แถว พัตตบองศรีโสพลแล้วพอถูกยกให้เขมรเนี่ยเขาก็หนีมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วบางคนเป็นครึ่งไทยครึ่งเขมรเพราะฉะนั้นแถวนั้นเนี่ยมันมีความเขาเรียกมันมีมันมีความ มันมีความผสมปนเปกันอยู่ แต่มันเป็นดินแดนของเอ่อที่ไทยดูแลอยู่ตอนนั้นแถวหนองจาน นะปรากฏว่าหลังจากที่คนกัมพูชา อพยพมาช่วงสงครามกลางเมือง แล้วพอสงครามกลางเมืองจบหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่า บางคนไม่กลับ อยู่ต่อ นะอยู่ต่อ แล้วพออยู่ต่อปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดกลายเป็นชุมชน ทีนี้ปัญหาของวันนี้คืออะไร ปัญหาของวันนี้ก็คือแถวแถวหนองจาน โนนหมักมุ่นโคกสูงเนี่ยแถวแถวเนี่ย บริเวณดังกล่าวเนี่ย มันเป็น รอยแนวต่อของไทยกัมพูชาระหว่างหลักเขตแดนที่สี่สิบหกกับสี่สิบเจ็ด แปลว่าอะไร แปลว่าเอาเข้าจริงเนี่ย บริเวณดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไทยกับกัมพูชายังไม่สามารถตกลงเรื่องเขตแดนกันได้ กำลังรอ เจ บี ซี นะซึ่งเป็นทวิภาคีที่ทำประเด็นเรื่องปักปันเขตแดน ตัดสินอยู่ว่าตกลงเราจะปักเป็ดปักเขตแดนกันยังไงนะ พี่นายย้อนให้นิดหนึ่งจะได้รู้ว่าไอ้หลักเขตแดนที่สี่หกสี่เจ็ดเนี่ยทำไมมันถึงเป็นประเด็นกันขึ้นมาในวันนี้ ไทยกับกัมพูชามีระยะทางทางบกที่เป็นชายแดนติดกันเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดกิโลเมตร นะฮะ ซึ่ง หลายจุดเนี่ยมีปัญหาข้อพิพาทกันรวมถึงไอ้แถวหนองจานด้วย เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เคยปักหมุดเขตแดนกันได้สำเร็จตลอดระยะทางแนวชายแดนทั้งเจ็ดร้อยกว่ากิโลเลย ย้อนกลับไปในอดีตนะฮะสยามกับฝรั่งเศสเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมกัมพูชาเนี่ยเคยทำความตกลงเรื่องเขตแดนกันหลายครั้ง สนธิสัญญาที่สำคัญมากก็คือสนธิสัญญาระหว่างเจ้าแผ่นดินสยามกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสที่ลงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด นะร้อยกว่าปีมาแล้ว สาระสำคัญตอนนั้นก็คือสยามแลกเปลี่ยนดินแดนกับฝรั่งเศสโดยสยามยกเสียมราชพระตะบองและศรีโสพลให้ญาติฉันก็เลยต้องหนีเข้ามาฝั่งไทยนะเพื่อแลกกับจันทบุรีกับตราด เพราะฉะนั้นสนธิสัญญานี้เนี่ย นอกเหนือจากการแลกดินแดนกันแล้วเนี่ยมันนำมาสู่การตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนแล้วก็ออกข้อตกลงหลายฉบับ ที่สำคัญที่สุดก็คือแผนที่ทำขึ้นโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีน ซึ่งคณะกรรมการปักปันชุดนี้เขาทำหลักเขตแดนไว้ทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามหลัก ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เนี่ยปักไว้เจ็ดสิบสามหลักเพื่อ ให้เป็นแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่ปัญหาก็คือว่า หลักบางอันมันหาย หลักบางอันมันถูกย้ายหลักบางอันมัน มันไม่เป็นจริงอะไรทำนองเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของไทยกับกัมพูชาที่ต้องตกลงกันว่าจะเอายังไงเพราะยังไงชายแดนเขตแดนมันต้องปักปันใช่ไหม ก็เป็นที่มาของการตั้งคณะกรรมการ เจ บี ซี แล้วก็มีเอ่อ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม มาทำงานร่วมกัน